สวัสดีครับ เจอกันอีกวิดีโอนะครับผมวันนี้นะครับพามาชมต้นกล้าผักหวานสีทองนะครับ ที่เราจัดจำหน่ายนะครับ อันนี้ ต้นกล้าผักหวานนะครับ ในหนึ่งถุงเราจะมีสองต้นนะครับ แล้วก็จะมีพี่เลี้ยงให้ก็คือลำไยนะครับหนึ่งต้นนะครับผม ขนาดถุงนะครับ สอง สองจุดห้านะครับคูณเก้านิ้วนะครับ ครับผมรากยาวนะครับ เต็มถุงเป็นต้น พร้อมปลูกนะครับผม ต้นแข็งแรงนะครับ บางถุงนะครับ ต้นใบจะเห็นว่าใบเริ่มแก่นะครับ เขาจะเริ่มแทงยอดขึ้นมานะครับ ถ้า ลูกค้านะครับสนใจก็อย่าลืมโทรสอบถามนะครับ ศูนย์ เก้า สอง สอง เจ็ด เก้า สอง ห้า ศูนย์ เก้า นะครับ สั่งวันนี้นะครับ เราจัดส่งพรุ่งนี้นะครับผมจัดส่งทุกวันนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางครับผม ต้นกล้าสวยๆนะครับ ย้ำว่าของเราจะมีผักหวาน สองต้นนะครับ แล้วก็มีพี่เลี้ยงลำไยให้แบบนี้เลยนะครับ ลูกค้าได้ไปแล้วนะครับ ให้ปลูกลงแบบนี้เลยนะครับ ปลูกลงไม่ต้องไปแยกนะครับผมเพราะว่าผักหวานนะครับ อาศัย รากของพืชพี่เลี้ยงนะครับผม ต้นกล้าตอนนี้ก็อายุประมาณแปดเดือนนะครับผม นี่ครับเราคัดให้ลูกค้านะครับ ต้นกล้าแบบนี้เลยนะครับกำลังจะแตกยอดนะครับ ช่วงนี้ใบ บางต้นก็จะใบเริ่มแก่แล้วนะครับ เริ่มแทงยอดใหม่นะครับ ปลูกช่วงนี้ก็เหมาะนะครับผม สำหรับผักหวานป่าสีทองนะครับ ซึ่ง กำลังเป็นที่นิยมของตลาดนะครับ มีตลาดรองรับแน่นอนนะครับ ท่านไม่ต้องไปหาพี่เลี้ยงเพิ่มเติมนะครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่ อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมในการปลูกผักหวานป่านะครับ ก็ โทรสอบถามเราได้นะครับผม ยินดีให้คำแนะนำครับ นี่คือต้นกล้าที่เราคัดให้ลูกค้านะครับ ตามที่เห็นเลยนะครับผม หนึ่งถุงจะมีสองต้นและก็มีพี่เลี้ยงให้นะครับ เป็นลำไยนะครับผม ตามภาพเลยนะครับ อันนี้คือวิดีโอล่าสุดเลยนะครับผม จัดส่งทั่วประเทศนะครับผมไม่มีวันหยุดครับ ส่ง Flash Express นะครับ ต้นไม้เสียหายระหว่างขนส่งนะครับ เราเคลมให้ฟรีนะครับผม โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ สวยๆเลยนะครับ